สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องสิตางจะพาเพื่อนๆไปอ่าน สระ อูบทสามเอ้ยบทสี่กันค่ะ ไปเริ่มกันเลย โอเค ข้อแรกนะคะ งออูงู บออูปูทออูถูหออูหู ไปเริ่มมาต่อเลย ต่อไป จออูงอจูง จออูงอยุง สออูงอสูง ฝออูงอฝูง โอเค ต่อไป ผออูกอผูก ถออูกอถู ถูก รอ อูกอลูก ฮออูกอฮูก โอเคดอ อูดอ ดูด บออูดอบูด ก็พออูดอพูด ลออูดอลูด โอเค แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ จออูบอจูบ สออูบอสูบ ปออูดอเอ้ย ปออูดอนาเอ้ย ปออู นอ ปูน นออูนอนูน โอเค ก็ทำการจบคลิปเรียบร้อยนะคะ ขอโทษนะคะที่พูดผิด <laughs> ขอโทษทีนะที่พูดผิดอ่ะ <laughs>